คืนนี้ พวกเขาจะเจอของจริง
เสียงสัญญาณ ดังขึ้นอีกแล้ว
เธออยู่ตรงนั้นจริงๆ เด็กคนนี้ ยังอยู่ที่นี่หรือไม่
มีบางอย่างกำลังตามลงมา
คืนนี้ วิญญาณได้ปรากฏแล้ว
ทุกสิ่งกำลังควบคุมไม่ได้แล้ว
ไฟ มันเปิดปิดเอง เตียงมันขยับเอง
คืนนี้ เรื่องราวยังไม่จบ